นะโอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาคนมาสุ่มกาชากันการีเทพด้วยครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะได้คลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปใต้คลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปของคุณต่างก็สามารถกดเช่นกันนะครับ อ่ะไปสุ่มกันนะครับวันนี้มาเช้าหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า จะสุ่มเทพแล้วก็ ไปทำธุระต่อนะฮะโอเคนะครับ ก็สำหรับเทพในวันนี้เนี่ยให้ดูก่อนตัวไหนนี่เป็นคิวกวาง Xerneas นะครับเป็นตัว มหากาพย์นะครับธาตุ Fairy นั่นเองซึ่ง ใครที่ติดตามนะครับช่อง Plern Zone มาเนี่ยผมก็จะทำทีม Fairy อยู่แล้วนะครับก็ขาดแค่เจ้ากวางตัวเดียวเท่านั้นเพราะผมผมมีเดนซี่แฟตแล้วนะฮะแล้วก็มีทาปูฟินี่แฟตหมดแล้วนะครับผมซึ่งการสุ่มครั้งนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่สิบครั้งนะครับได้เศษชิป สองร้อยเศษแต่ว่าผมเองผมไม่สามารถสุ่มได้หมดเพราะว่าเพชรผมมีนิดเดียวผมจะสุ่มตามจำนวนที่ผมจะสุ่มได้แล้วกันโอเคไหมประมาณนี้ รางวัลใช้เพชรก็ยังเป็นในส่วนของกล่องประดับสี่สิบกล่องแล้วก็เหรียญแฟตสิบเจ็ดเหรียญอยู่เหมือนเดิมเนาะอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรม Master ด่าน Master คูณสองก็ยังอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับเรื่องการสุ่มกาชาตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ แปดพันหกร้อย เนาะ ก็จะสุ่มแค่ สี่พัน นี่ครับวันนี้มีการันตีเทพด้วยนะครับ สี่หกสองสี่ ถ้าว่าผมสุ่ม สองสี่แปดแปด สองรอบเนี่ยผมจะได้เทพการันตีอีกหนึ่งตัวซึ่งนะครับมันเป็นเทพการันตีตัวที่สี่ด้วยมันจะไม่ได้อยู่ใน สิบหก สิบเจ็ด ตัวที่ผมเคยรีวิวไปว่าจะเป็นเทพที่ออกบ่อยๆไม่ใช่นะฮะอันนี้อาจจะมีตัวใหม่ๆด้านขวามือบนเพิ่มเติมเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ตอนนี้ ก็ผมว่าผมจะสุ่มสักสักสองครั้งแล้วผมก็จะใช้เศษชิปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตอนนี้ผมมีเศษชิปอยู่ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย เดี๋ยวผมย่อยก่อนละกันอันนี้ผมไม่ได้ใช้ไคโอก้าจะเก็บไว้แล้วนะฮะ อาจจะต้องใช้ไคโอก้าละ อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับก็มีอยู่ สองพันสามร้อย ถ้าเกิดผมใช้ หนึ่งพันหกร้อย ก็เหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อย ผมจะเก็บเอาไว้นะครับแลกลูคาริโออีกตัวหนึ่งนะครับเป็น step step ไปเพราะว่าผมต้องเอาไปเล่น อ่า ด่านสำรวจนะครับผมด่านสำรวจ เนี่ยผมจะไปเล่นด่านสำรวจ นักรบออร่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องหาอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เอาใจช่วยผมด้วยละกัน ว่าผมจะได้เทพการันตีตัวไหน แต่ที่แน่ๆคือผมต้องได้ Xerneas วันนี้ อ๋อใช่ เราไปดูก่อนนะครับ เราต้องเท้าความก่อนนะครับ เราไม่ต้องรีบนะใจเย็นๆอ่าถ้าเป็น Xerneas นะครับ วันนี้ขอดูนิสัยหน่อยได้ไหม นิสัยประมาณไหนวะเนี่ย วันนี้นิสัยก็พอได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ดีมาก เดี๋ยวรีครั้งหนึ่งก่อนเรียกแล้วกัน จริงๆมันสามารถเรียกได้แหละ แต่ผมต้องการการันตีเทพนะครับ อ่ะ ไอดีนี้ครับเซิร์ฟเจ็ดแปดเก้าด้วยนะครับ จัดไปครั้งที่หนึ่ง เอาสุ่มฟรีก่อนนะครับ ลีลานิดนึงนะฮะ ใจเย็นใจเย็นของดี อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ สิบครั้งรอบที่หนึ่งนะฮะ ได้ มอนจาร่านะ อ่าได้เดนนี่ครับ สองตัว หึ อาร์เซนอลเหรอ อืม ตัวนี้ก็เป็นตัวแรงเหมือนกันนะ ตัวเก่งอยู่นะ มีมิก้าด้วย ตัวนี้ นี่ เต้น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  โป้ง เอ้า ได้แมงกะพรุนนะฮะ อินเค อ่ะ โอเค สิบครั้งแรกได้โปเกมอนมาสามตัวนะฮะ ได้เศษอีกสิบหก โอเค เป็น แล้วก็บัตรจับอีกหนึ่ง คราวนี้ถ้าเกิดว่าผมสุ่มรอบนี้ก็การันตีเทพแล้วนะ อ่ะ เรามาลุ้นกัน ผมอะลุ้นการันตีเทพอย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะ ไปดูกันการันตีเทพเป็นตัวอะไรครับ มา โอ้ยได้อูซิลอย เอ้ย โอเคนะ อูซิลอยก็เป็นตัวธาตุพิษใช่ไหม เป็นหินพิษใช่ไหม โอเค ถือว่าดีนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้จำเจเหมือนไอ้พวกมาชิบูน พวกยุงใช่ไหม พวกอะไรวะ แชมิน ไอ้กวางเขียวกวางฟ้าอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ อันนี้ก็อุซุรอยครับ ตัวนี้แรอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นธาตุ อ่า ธาตุพิษนะฮะ skill นี่ค่อนข้างแรงนะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็ติดพิษตลอดนะฮะ อ่ะ โอเค ไปเล่นคู่กับ ทีมไอ้นั่นอะที่มันมีดูซามิเนะลิทินเลโกะที่เป็นแมงกะพรุนดำใช้หนังสือการ์ดอนแรกห้าร้อยครับ อ่ะ โอเค ได้เทพมาแล้วเรียบร้อย ฮู้ฮู้ อ่ะ โอเค คือผมไม่ได้ดีใจมากนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของผมคือ <laughs> กวาง <laughs> อ่ะ โอเค แต่ก็ถือว่าได้มานะครับ โอ้ย โอเคครับ การันตีเทพครั้งถัดไปเนี่ย มันจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่หกสี่แปด ถ้าเกิดผมสุ่มอีกครั้งนึงเนี่ย ผมก็ จะลดทอนเรื่องการใช้เพชรไป แต่ว่าผมคงไม่ใช้ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะใช้เศษชิปทั่วไปแลกแทนดีกว่า ผมคิดว่านะ อ่า ได้ยี่สิบ ได้ยี่สิบ สี่สิบ ผมก็ต้องใช้เศษชิปทั่วไป พันหก ใช่ไหม แล้วก็ได้ เหรียญแฟต แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมไม่ได้ตะบี้ตะบันนะฮะ ใช้ไปถึงหมื่นหนึ่งเพราะว่ากิจกรรมรอบนี้มันไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีพวกดิสกิลถูกไหมครับ เราก็ต้องดูก่อน อย่างกล่องประดับอีก สี่สิบ กล่องเนี่ยนะครับ ที่ผมจะได้รับเนี่ย มันไม่ได้สำคัญมาก เพราะว่าผมลงทีมข้ามเซิร์ฟวันๆเนี่ยผมก็ได้หลายสิบกล่องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกสี่สิบกล่องกับผมต้องใช้เพชรอีก หกพัน เนี่ยคือผมไม่แลกดีกว่านะครับผมตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราได้อุซิรอยมานะครับ เขาก็ให้เพชรเรา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ้าว เฮ้ย ถ้าให้อย่างนี้ยังไง <laughs> สองสี่แปดแปด เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆก็สุ่มต่อได้นะ พูดถึงอ่ะ ผมได้ ห้าพัน หรือจะสุ่มดีจะได้ประหยัดเพชร <laughs> กลับคำเฉยเลย นะ เนี่ย ห้าพันยี่สิบสาม อ่ะ สุ่มอะไรก็ได้ช่างมัน จะได้เก็บเศษชิปเอาไว้ทำอย่างอื่นไหม เออ อ่า โอเค สุ่มๆไปเถอะนะครับ โอ้ย เวรกรรม อ่ะ กดไปเลยครับ สองครั้ง จะได้ประหยัดเพชร ประหยัดเศษชิปอีก สี่ร้อย เนาะ อ้าว สัตว์เลี้ยงเต็มเหรอเนี่ย อ่ะ ไปดูก่อน อ่ะ ก็ไปลบโปเกมอนออกนะครับ อ่ะ สุ่มเลยแล้วกันนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ อืม ได้ตัวหนามมา โอ้ย ได้หอยตลับมาครับ <laughs> ถ้าสุ่มอีกครั้งเนี่ยมันก็บอกว่าตัวเต็มเหมือนเดิม เอาไม่เต็มครับ มา อ่า ได้ไดโน่ครับ ไอ้มังกรสามหัว บัง ได้สกอร์ปิโอมา เอ้ย ได้ทำบุญนี้มาทำไมวะเนี่ย <laughs> ดู เอาได้ซ้ำอีกต่างหาก อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็สุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เศษ Xerneas มา แปดสิบ ได้ แปดสิบ เลยนะ ก็เยอะนะ โอ้โห ดิ สุ่มเพชรอีกแค่นิดเดียวเองนะครับ โอ้โห ดู อ่ะ ผมกดรับของในซองจดหมายมานะครับ พอดีว่าผมต้องใช้เพชรอีก ห้าสิบ ผมก็ใช้ซื้อพลังกายแล้วกันเนี่ย มันจะได้ อ่ะ โอเค ไหนๆก็ โอ้โห สุดท้ายก็ต้องใช้เพชรหมื่นหนึ่งอยู่ดี <laughs> อ่ะ โอเค ก็ถือว่า ได้เศษชิปมาแล้วนะฮะ ผมได้มาแล้วเรียบร้อย ได้มา แปดสิบ ใช่ไหม แปดสิบ เศษนะครับ แปดสิบ เศษ เหรียญแฟตเนี่ยมีเพิ่มเป็น สองร้อยแปดสิบสี่ อ่ะ ไปแรกเลยแล้วกัน วันนี้ต้องเรียกออกมาละ อาจจะนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะเสียเศษชิปอีกแค่พันกว่าๆนี่ครับ ผมเสียเศษชิปแค่พันสองเอง เฮ้ย เหลือตั้งพันหนึ่ง โอเคเลย ก็เหลือพอไปเรียกลูคาริโอด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวขอทำลาย skill นิดนึงนะครับ ให้ทำลาย skill จริงๆนิสัยนี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยว แต่ว่า refresh ตรงนี้มันเสียแค่ห้าสิบไง อ่ะ มา โอเค ไม่ผมไม่ลบได้ อ่ะ มา ได้มาแล้ว เอาเต็มอีกเวรกรรม อ่ะ ได้เวลาเรียกแล้ว เรียกเลยนะ ผมว่าผมใช้อันนี้แหละ เจ๋งที่สุดละ มา ก็ full team แล้วนะครับ เรียกเลยครับ Xerneas อ่า ครบแล้วครับ แฟรี่ผม โอ้โห ทีมในอนาคตนี่เหลืออีกพันกว่า เก็บไว้เรียกลูคาริโอเนี่ย อ่ะ โอเค สำหรับ Xerneas นี่มันไม่ได้ ได้เพชรนะ เออ อ่ะ โอเคเนี่ย ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย แฟรี่ผม นี่ครับ นี่ต้องยืนแบบนี้เลยนะครับผม แฟรี่อยู่ไหนวะ นี่ครับ มาแล้วนี่เลย ขาด Xerneas Flat ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะผม เดี๋ยวผมจะเอาลิซาดอนเนี่ย ไปสวิตช์กับ Xerneas นะครับ เพราะ Xerneas ผมไม่เล่นแล้วนะ มีแฟลตไหมไม่มีแฟลตเนาะ อาจจะต้องมีการเลียวนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ บอกกันเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับผมบอกกันเลยสำหรับตัวนี้